แกงส้มมะม่วงเบาหมูสามชั้นมาทำไปด้วยกันค่ะกับ SP Family พรพรนะคะ มาเริ่มจากเก็บมะม่วงกันก่อนเลยค่ะมะม่วงสดๆจากต้นเลยค่ะมะม่วงเบานะคะ เลือกลูกที่ยังไม่แก่นะคะ นี่เด็ดกันง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ช่อที่หนึ่งได้แล้ว มาดูอีกช่อหนึ่งนะคะ
ฟืดฟืด
อันนี้สูงต้องยืนเก้าอี้เด็ดค่ะ นี่ได้ช่อที่สองแล้วค่ะ
ร่วง
พร้อมกับลูกร่วงลงไปด้วย นี่หาเก็บอันที่ร่วงก่อนค่ะ ได้มาแล้วนี่ค่ะ ไหนๆก็เก็บแล้วเก็บเพิ่มอีกช่อหนึ่งนี่ค่ะ นี่บนต้นก็ยังมีอีกเยอะแยะเลยค่ะ เริ่มโตแล้ว อันนี้เริ่มแก่แล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยกับเก็บมะม่วง เดี๋ยวเราไปหาขุด ขมิ้นกันนะคะ นี่ค่ะ ใบขมิ้นต้นขมิ้นที่ปลูกไว้หลังบ้านค่ะ มาถอนขมิ้นกันง่ายๆ โดยการเอาน้ำฉีดลงไปค่ะ ฉีดลงไปตรงกอเขาแล้วก็จะหลุดขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ได้แล้วขมิ้น นี่ค่ะ เตรียมของเตรียมวัตถุดิบที่จะทำแกงส้มมะม่วงเบา หมูสามชั้น ก็อันดับแรกก็ปอกมะม่วงค่ะ แล้วก็หั่นแช่น้ำเกลือไว้นะคะ นี่ค่ะ แช่น้ำเกลือไว้ หั่นปอกเปลือกหั่นเป็นชิ้น เอาเม็ดออก แล้วก็แช่น้ำเกลือไว้แบบนี้ค่ะ เลือกลูกที่อ่อนๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีหมูสามชั้น อันนี้ต้มไว้ค่ะ ต้มพอสุกนะคะ เวลาแกงจะน้ำจะได้สวย ส่วนอันนี้เป็นพริกแกงค่ะ ก็จะมีพริกแห้งแช่น้ำ พริกจินดาสด ขมิ้น หอมแดง กระเทียม แล้วก็จะมีกะปิด้วยนะคะ ใส่กะปิด้วยมาทำกันเลยค่ะ เริ่มจากตำพริกแห้งที่เราแช่น้ำเติมเกลือลงไปเพื่อให้ตำได้ง่ายค่ะ ตำพริกแกงโขลกพริกแกงนะคะ พอเริ่มแหลกเราก็ใส่พริกจินดาสดลงไปค่ะ ก็ตำไปเรื่อยๆค่ะ พอพริกแหลกประมาณนึงแล้วก็ใส่ขมิ้นลงไปค่ะ เอาขมิ้นตำลงไปกับพริกค่ะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมลงไปตำค่ะ ตามด้วยหอมแดง หอมแดงใส่ทีหลังเพราะหอมแดงเขา พอตำแล้วก็จะเป็นน้ำค่ะ ตำหอมแดง กระเทียมขมิ้นพริกเข้ากันดีแล้วเราก็ใส่กะปิค่ะ ใส่กะปิลงไปโขลกกับพริกแกงเลยค่ะ ได้ประมาณนี้พอแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยกับการตำพริกแกง เป็นแกงส้มแกงเหลืองปักใต้นะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะ ไปขั้นตอนต่อไปกันนะคะ มาเพิ่มหมูอีกหน่อยค่ะ คนกินบอกว่าขอหมูเพิ่ม ก็เลยเพิ่มหมู ต้มอีก เล็กน้อยค่ะ นี่เล็กน้อยก็ เอามาต้มเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ หมูสามชั้น แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นพอคำ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ ชิ้นค่อนข้างหนา ผ่าครึ่งค่ะ ผ่าครึ่งอีกทีหนึ่ง ผ่าครึ่งเสร็จแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเหมือนเดิมค่ะ กับหมูสามชั้นที่ต้มพอสุกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยกับหมู นี่ค่ะ ที่เราเตรียมของที่จะใช้ก็มีมะม่วงนะคะ ปอกเปลือกหั่นชิ้นแช่น้ำไว้ค่ะ แช่น้ำเกลือ แล้วก็จะมีหมูที่ต้มไว้แล้ว พริกแกงที่โขลกไว้เรียบร้อย ปรุงรสด้วยน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลปี๊บ มีผงปรุงรสด้วยนะคะ ตอนปรุงรส มาลงมือทำกันค่ะ หม้อตั้งเปิดแก๊ส แล้วเราก็เติมน้ำค่ะ นี้ใช้น้ำปริมาณหนึ่งลิตรได้ค่ะวันนี้ ก็ใส่แบบกะกะเอานะคะ ใส่น้ำแล้วก็เอามะม่วงที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ เราจะทำการต้มมะม่วงก่อนนะคะ ปิดฝาไว้รอให้น้ำเดือดขึ้นมาก่อนค่ะ นี่เสียงน้ำร้อนน้ำเดือดแล้วค่ะ เปิดฝาขึ้นมาดู นี่ น้ำต้มมะม่วงเดือดประมาณนี้นะคะ คนเล็กน้อยค่ะ แล้วก็เอาพริกแกงที่เราโขลกไว้ลงไปค่ะ แล้วก็คนให้ละลายนะคะ นี่ล้างถ้วยนิดนึง มีพริกแกงติดก้นถ้วย ใส่ลงไปหมดเลยแบบนี้ค่ะ แล้วตั้งน้ำแกงกับมะม่วง ให้เดือดก่อนนะคะ รอน้ำแกงเดือดค่ะ นี่เลยเดือดขึ้นมาแล้ว ขั้นตอนต่อมาเราก็เอาหมูสามชั้นที่ต้มไว้แล้วลงไปค่ะ แล้วก็คนๆเล็กน้อยค่ะ ตามด้วยขั้นตอนการปรุงรสชาตินะคะ เป็นผงปรุงรสค่ะ วันนี้ก็ใช้รสดีนะคะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ น้ำปลาฝาสีทองของแมกกาเชฟค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็ คนเล็กน้อย รอให้น้ำตาลปี๊บละลายนะคะ นี่น้ำเริ่มเดือดแล้ว น้ำตาลปี๊บก็น่าจะละลายแล้วค่ะ เรามาชิมรสชาติดูนะคะ รสชาติแกงรสชาติอาหารแล้วแต่บ้านจะปรุงนะคะ รสชาติตามชอบเลยค่ะ จะใส่ผงชูรสก็ได้นะคะ แต่อันนี้ไม่มีก็เลยไม่ใส่ค่ะ ก็รอเขาเดือด รสชาติดีแล้วถูกปากแล้วก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ กับ แกงส้มมะม่วงเบา หมูสามชั้น ทำแบบง่ายๆในแบบของ SP Family พรพรนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อได้รับชมคลิปต่อๆไปในช่องของ SP Family พรพรด้วยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ น่ากินน่ากินค่ะ นี่ให้ดูใกล้ๆกันเลย สวัสดีค่ะ